วันนี้เพชรไม่กินข้าวหรอ
นั่นสิ ไม่เห็นมีข้าวกล่องเลย
เขาอาจจะกินแล้วก็ได้
จะกินได้ยังไง ครูเพิ่งปล่อยลงมาเอง
วันนี้พักเที่ยงแล้ว พวกเธอมีอะไรมากินบ้างอะ
อ๋อ ของฉันมีไข่เจียวกับกุนเชียงน่ะ
ของเรามีผักกะเพรากับไข่ดาวอ่ะ
โห น่ากินน่ะ
แล้วของปายล่ะ
ของฉันมีหมูทอดอ่ะ
อ๋อ อ่ะแบ่งคนละอัน เอาให้ปายด้วย
วันนี้เพชรไม่กินข้าวหรอ
นั่นสิ ไม่เห็นมีข้าวกล่องเลย
เขาอาจจะกินแล้วก็ได้
จะกินได้ยังไง ครูเพิ่งปล่อยลงมาเอง
หรือว่าเพชรอาจจะจำศีลก็ได้
โอ๊ย นายก็เนาะ เพชรอาจจะไดเอทอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยพวกเธออะทั้งสองคนไม่ใช่เลย ดูเพชรสิ ตัวผอมขนาดนั้นอะจะจำศีลไดเอทได้ยังไงล่ะ
แล้วก็
พวกเราตามไปดูเพชรกันไหม
ไปสิ
ไปสิ
อืม เออแม่ครับ กินเหล้าแต่เช้าเลยนะครับ
จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
ครับ เออ แม่ครับขอตังค์หน่อยได้ไหมครับเพชรจะเอาไปกินข้าวที่โรงเรียนครับ
แม่จะเอาตังค์ที่ไหนให้ล่ะ เพชรนั่นแหละ ไปเอาตังค์ในกระปุกมาให้แม่ แม่จะขอกินเหล้าหน่อยเหล้าแม่หมดแล้วเนี่ยลูกไป ไปเอาเงินมาให้แม่ไป
ไม่มีแล้วครับ หมดแล้ว แม่เอาของเพชรไปหมดแล้ว
โอ๊ยแม่ขอแค่นิดแค่หน่อยเองอะไม่ได้หรือยังไงทำเป็นห่วงแม่ไปได้ ไปเลยไปเอาตังค์ในกระปุกมาให้แม่ ไปเลยไปเลย แม่หิวเหล้าแล้วเนี่ย
เออ งั้นผมไปโรงเรียนก่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวไอ้เพชร มาเอาเงินให้แม่ก่อน ไอ้ลูกอกตัญญู โอ้โหรู้อย่างนี้นะเอาขี้เถ้ายัดปากตั้งแต่เกิดไปแล้ว อู้ เอา ไอ้เพชรกลับมาเอาเงินให้แม่ก่อน
นี่ทุกคนเพชรน่าสงสารเนาะ
นั่นน่ะสิ ไม่มีข้าวกินไปกินน้ำของโรงเรียน
งั้นพวกเราเอาแบบนี้ไหม
นี่ถาดของฉัน ใครมีช้อนอีกอันหนึ่งบ้าง
ใช่ช้อนกลางของฉัน
งั้นเริ่มจากแบ่งขนมปังให้ละกัน
นี่ข้าวผัดของฉัน
ให้เขา หลายๆช้อนเลย เอ็งไม่ต้องกินหรอก
งั้นหมูทอดของฉันด้วย
นั่น แบ่งโอ้หมดเลยทั้งน่ะหมดเลย ของฉันเพิ่งหมดเอง
และตบท้ายด้วยขนมของฉัน
เด็กแล้วเนาะ
เพชร มากินข้าวเร็ว
อืม กินข้าวเหรอ
อืม
แต่
ไม่ต้องหรอก กินเลย นะ นี่ข้าวของนาย
ข้าวของฉันเหรอ
อืม
ใช่ พวกเราแบ่งข้าวของเราให้นาย
แบ่งให้ฉันเหรอ
ใช่ เรารู้ว่านายหิว นายกินข้าวก่อนสิ
พวกเราไม่รู้นะว่าบ้านนายมีปัญหาอะไร แต่ท้องนายต้องอิ่มไว้ก่อน กินเถอะ
กินเถอะ ป้าพวกเรามากินข้าวกัน
ขอบคุณนะ
อืม